คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 22 พฤษภาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับ ลงสนามในวันนี้ทั้งหมด 2 คู่ โดยคู่แรกมินนิโซตาลินส์7โมงเช้าเจอกับดัลลัสวิงครับ และอีกหนึ่งคู่ 9 โมงเวลาสายๆฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับดวลกับ LA Spark ก็เรียกได้ว่าน่าดูทั้ง 2 คู่ครับ แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมนี้ครับ ไปดูผลงานล่าสุดหน้าช่อง NBA 222 วันนี้ครับ โดยเป็นการวิเคราะห์ในคู่ OKC Thunder ครับเจอกับหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมครับ ซึ่งในช่องจาน JNBA ครับก็ให้เลือกยืนฝั่ง OKC Thunder ครับ และสุดท้ายก็เอาชนะไปได้แบบสวยงามขาดลอย 114 ต่อ 88 ครับ ก็ในครึ่งแรกครับก็ทำเสียวเล็กน้อยครับ แต่สุดท้ายครึ่งหลังเปิดมาก็รันแบบรัวๆครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็น SGA เชกิเจสอเล็กซานเดอร์ 31 แต้ม 5 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์เล็งได้จาเลนวิลเลียมส์ครับ 19 แต้ม 8 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับ แล้วก็เชดโฮมเกรนครับ 15 แต้ม 7 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ ส่วนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับจูเลียสเรนเดล 28 แต้ม 8 รีบาวด์ครับ ส่วนแอนแมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ 18 แต้ม 9 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ เนื่องจากผู้เล่นคนอื่นๆครับทำสกอร์ได้ค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็เกมรับของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟมีปัญหาในครึ่งหลัง สุดท้ายคู่นี้ก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับสำหรับหน้าช่องจาน JNBA ครับ โดยการวิเคราะห์คู่แรกในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างมินนิโซตาลินส์เปิดบ้านเจอกับดัลลัสวิงครับ โดยเจ้าบ้านมินนิโซตาลินส์ครับนำโดยทางด้านคาร์ลี่สมวนสันคอตนี่วิลเลียมส์ครับนาฟิซ่าคอยเลอร์อลานาสมิธแล้วก็บริดเจตคารินตัน ผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่เคล่าแม็กบายครับ ส่วนดัลลัสวิงครับมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนำโดยเอริเกโอกุนบาวาเล่ดิโจนายคาริงตันครับเพิร์ชบุ๊กเกอร์ นาลิซาสมิธแล้วก็มายิชาเฮสเอเลนครับ โดยผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บฝั่งทีมเยือนไม่มีปัญหาครับ เจ้าบ้านมินนิโซตาลินส์ลงเล่นมา 2 เกมชนะรวด ส่วนดัลลัสวิงครับแพ้มารวด 2 เกมครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่าทางด้านเจ้าบ้านมินนิโซตาลินส์ครับดูดีกว่าค่อนข้างมากครับ แล้วก็ในซีซั่นนี้ครับมินนิโซตาลินส์เองครับก็มีการเสริมทัพที่ค่อนข้างจะน่ากลัวครับ ผู้เล่น 5 คนแรกก็เรียกได้ว่าลงตัวแบบสุดๆครับทั้งเกมรุกและเกมรับ เทียบกันแล้วทางด้านดัลลัสวิงไม่น่าจะสู้ได้วันนี้มินนิโซตาลินส์ชนะขาดลอยเกิน 11 แต้ม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับลอสแองเจลิสสปาร์คครับ โดยเจ้าบ้านฟินิกซ์เมอร์คิวรีครับนำโดยโมนิกเอรัวมาคานี เสริมด้วยซามี่วิทคอมครับแคทเธอรีนเวสเบลครับอลิซาโทมัสและซาตูซาบาลี ลงเล่นไปแล้ว1เกมฟินิกซ์เมอร์คิวรีชนะมาครับผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่เคเลียคอปเปอร์เท่านั้นแม่ทัพของทีมอีกหนึ่งคน ส่วนทีมเยือน LA Sparks ครับนำโดยสาวสวยเคลซี่พรามครับเสริมด้วยโอดิซี่ซิม อาซูราสตีเวนครับเดริก้าแฮมบี้แล้วก็เมอร์ซิเดสรัสเซล ผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่สาวสวยคาเมรอนบริงเท่านั้นครับที่ไม่สามารถลงสนามได้ อันดับปัจจุบันสปาร์ครั้งอันดับ 4 ครับส่วนเฟนิกซ์เมอร์คิวรีอยู่ในอันดับ 2 เทียบผู้เล่นกันแล้วคู่นี้ถือว่าไม่ได้ห่างไกลกันมากครับแม้เฟนิกซ์เมอร์คิวรีจะดูเป็นต่อก็ตามในเกมนี้ครับทุกสำนักมองว่าเจ้าบ้านครับเป็นต่อเพราะเรื่องเสียงเชียร์ครับเป็นต่อประมาณ 5-6 แต้มครับ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงเกินจริงครับวันนี้ผมคิดว่าสปาร์คสู้ได้แพ้คงไม่เกิน 6 แต้ม ทัศนะจารย์เจ 22 พฤษภาคม 2025 มี 2 คู่คู่แรกมินนิโซตาลินส์ครับน่าจะกินนิ่มครับชนะได้อย่างน้อย 11 คะแนน ส่วนอีกหนึ่งคู่กัดฟันเลือกมวยรองครับทีมของเคลซี่พรัมแพ้ไม่เกิน 6 แต้มยืนฝั่งสปาร์ค
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ